สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวมาสู่รายการ
ดู
โอ้
คอเฮ้ยใช้ได้เหรอ
<laughs> ก็
duocore นะครับ
ครับ
ครับ
ขอดำเนินการทีในบ้านเราครับนะครับก็เที่ยวนี้เราจะเจอสามคนอีกแล้ว
สามคนอีกแล้วแต่ว่าตรงกลางเปลี่ยนไปฉากก็เปลี่ยนไป
ฉากก็เปลี่ยน ใช่แล้วนี่คุณออยหน้าตาเปลี่ยนไปด้วย
ดีขึ้นหรือแย่ลงครับ
<laughs> นะครับ
เปลี่ยนแปะเปลี่ยนไปอีกแบบไม่ได้บอกดีหรือแย่ลงคุณออยคุณออยตอนนี้
ใช่ พักฟื้นอยู่
พักฟื้นอยู่หายดีแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ก็เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมครับกล้าครับ
ผมผมอาร์ตครับ
ผมชาครับ
ครับ
ครับไข่ครับชา
เคยใครใครคือชาครับเนี่ยแนะนำตัว
ใครคือใครคือชาเอาเอาเลย
อ่าก็พอดีเมื่อวานมีโอกาสได้เจอกับ duocore ที่ chiangmai นะครับเชิญ
ครับ
duocore มาเสวนา chiangmai มาเสวนากันก็เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ
เออ
ไม่
ก็เลย
ไม่ใช่
ถูกคอก็เลย
ครับ
อ่า
ร่วมร่วมหัวจมท้ายกัน
ต้องต้องสุดท้ายมันดูเป็น
อ่า
erotic ไงก็ไม่รู้นะ
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
ถนนคนเดินนะครับ
ถนนคนเดิน
ทุกเย็นวันอาทิตย์เป็นต้นไป
อ๋อครับ สังเกตได้นะครับจะมีคนอยู่ข้างหลังเดิน
มีแต่คนไม่มี
นี่คน
ไม่มีอย่างอื่นเดิน
นี่คนนี่ยังอื่น
คนเดิน
<laughs>
ถนนคนเดินนี่เป็นยังไงเอาแบบว่าอธิบายนิดๆหน่อยเผื่อคนไม่เคยมา
ก็
ก็เป็นถนนที่มีคนเดิน
สวัสดีครับ
เป็นถนนที่
นะฮะ
เป็นถนนที่ที่เนี่ยคนเดินจริงๆนะครับ
เนี่ยคนเดินครับอย่างเงี้ยครับคนเดิน
ก็ เขามีเป็นนโยบายของทางจังหวัด chiangmai ครับรู้สึกว่าทำมาติดต่อกันจะจะใกล้จะสิบปีแล้วนะครับกับการที่ว่าทุกเย็นวันอาทิตย์เนี่ยเส้นท่าแพถนนเส้นท่าแพคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นฝั่งนู้น
อ๋อ
เราจะเป็นปิดถนนแล้วก็ให้คนเนี่ยเอาของมาขายกันใครมีเริ่มจากเอาของมาขายก่อนมีผลงานศิลปะหัตถกรรมเสื้อผ้า
อ๋อมีศิลปะมีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วจนตอนหลังก็เริ่มมีการมาแสดงงานศิลปะมีการมา
อ๋อ โอเคเป็นที่ปล่อยของไว้ง่าย
ใช่มีทั้งนักเรียนนักศึกษาเด็กเล็กเด็กน้อยก็มาเล่นอะไรกัน
แล้วนี่คุณวิชาวันนี้มาทำอะไรกับพวกเราครับเนี่ย
ก็ก็มาพูดคุยได้ข่าวว่าวันนี้มาอัดรายการ duocore กันตอนแปดสิบสี่ก็เลยเดี๋ยว
ใช่แล้ว
โอเคงั้นคุณกล้าเข้าข่าวเลยคุณกล้า
แจมด้วยแจม อ่ะมันก็มีข่าวประชาสัมพันธ์คราวนี้มันมีในช่วงที่เรามาสองสามวันเนี่ยคือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นใน
อืม
chiangmai ซึ่ง
เยอะแยะมากมาย
เออซึ่งน่าจดจำ
อืม
นะครับก็ อย่างแรกเราไปดูข่าวประชาสัมพันธ์ก่อนนะ
ครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ก็จะมีเรื่อง Space
อือฮึ
ใช่ไหมที่ทำกับ
Good Space เนี่ยกับ
ดีแท็ก
ดี แท็ก เนี่ยเออดีแท็ก
Good Space กับดีแท็ก
ที่คุณกล้าได้มาเป็นวิทยาวิทยากรมา
ผมก็ไปเป็นวิทยากรนิดหนึ่งมันเริ่มมาอย่างไงครับ
อ่าฮะ
ก็มันเริ่มจากที่ว่า ดี แท็ก เนี่ยตอนนี้ได้เข้าไปเขามาเปิดเหมือนเปิดเป็นเป็นเขาเรียกคำเมืองเนี่ยเขาจะเรียกว่าจ็อกเล็กๆอ่าอยู่ที่ที่ตึกตึกวิทยาลัยศิลปะสื่อเทคโนโลยีที่มช.
อ่า อ่าครับ
นะครับก็คือ
ครับ
ซึ่งคุณวิชาเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่น
นอก อ่าเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่นแล้วเขาก็มา
เราเป็นคณบดีอยู่คณะ
<laughs> ไม่ใช่ ยังยังเขาก็เป็นโซนเนี่ยซึ่งซึ่งตอนนี้คือมันไม่ใช่แค่บริการแค่เครือข่ายมือถือหรือว่ามาขายซิมอะไรกันเฉยๆละคือเขาเขาอ่าไม่ใช่เขามันมีมาจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์โดยเหมือนว่าสนับสนุนให้นักศึกษาเนี่ย
เอาเหรอ ครับ
เออมีส่วนร่วมในการพัฒนาพวกแอปพลิเคชันหรือว่า
คอนเทนต์ต่าง
คอนเทนต์ต่างๆลงสู่เทคโนโลยีมือถือที่มันพัฒนาขึ้นไปอย่าง
ๆ
รวดเร็วนะครับก็เปิดโอกาสมาจัดอีเวนต์ต่อเนื่องทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วหลายเดือนแล้วนะครับ
อ๋อเหรอทำมานานแล้ว
ครับทำต่อเนื่องมาหลายเดือนแล้วก็มี
ก็ถึงขนาดเขาเปิด
มีบูธเป็นเป็นเป็นหนึ่งช่องเลยอยู่ในในตึก
พื้นบูธพื้นที่ในในวิทยาลัยเลยในตึก
ใช่
ครับแล้วก็โครงการนี้อย่าง Space เนี่ยก็เปิดให้นักศึกษาเนี่ยมาสมัครตั้งนานแล้วสมัครสมัครแล้วก็ให้กลุ่มนักศึกษาไม่จำกัดชั้นปีเลยแต่คือเป็นนักศึกษามชม
อือฮึ
chiangmai นะครับรวมกลุ่มกันเขียน proposal เข้ามาเพื่อนำเสนอว่าเอ้ยอยากทำอะไร
ครับ
อืม
อยากทำโปรเจกต์อะไรในมือถือ
น่าสนใจ
นะครับแล้วก็คัดผู้ที่เข้ารอบก็ที่ไปเมื่อวานนี้
อ๋อที่ที่ไปก็มีสามสิบทีม
อ่า
อ่า
อ๋อนี่คุณกล้าไปมา
เขา ใช่ก็ก็ไปบรรยายเขามีบรรยายเรื่องวิธีการพัฒนาทั้งบน Symbian บน Windows Mobile
อ๋อมี Symbian Mobile
เรื่องเอ่อ
มี Android ไหม
อะ
Android
Android ยังแต่ผมพูดไปทุกคนเขาก็ยัง
Android ยัง อ๋อ
รู้ข่าวหมดว่า Android มา
อ๋อ
แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะเล่นอะไรได้
คือที่นี่ก็ก็ทันเหมือนกับทุกๆที่แหละนะ
ทันทันเลยก็ที่ผมไปพูดก็ส่วนใหญ่มันก็ไม่ออก mobile อะไรบ้างแต่บอกบอกส่วนใหญ่เกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชัน
อ่าฮะ
เพราะว่าตอนหลังพอมันมี สามจี ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในภายในสิ้นปีนี้แน่ๆเนี่ย คราวนี้มือถือเนี่ยมันก็จะต่อเน็ตได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ซึ่งไปแอบไปคุยกับผู้บริหารทาง ดี แท็ก ด้วยเขาบอกว่า
อืม
ตอนนี้ สามจี อาจจะออกได้ถึง เจ็ดจุดสอง เมกะบิตเข้ามือถือ
อืม
ขึ้นอยู่กับบางรุ่น
โอ้ นี่อยู่กับบางรุ่น
เออคือหมายถึงว่าตัวระบบรองรับได้เลยแล้วดีแท็ก
อ่าฮะ
จะเปิดได้จนถึง เจ็ดจุดสอง เมกะบิตเลย
โอ
เออแล้วคราว้นี้ขึ้นอยู่กับตัวมือถือว่ามือถือไหนจะได้หนึ่งมั่งได้ สามจุดหก มั่งอะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ แล้วแต่ตัวตัว
เจ็ดจุด
handset ตัวเครื่อง
เจ็ดจุดสองเมกะบิตนี่คิดถึง เอ ดี เอส แอล เจ็ดจุดสอง เมกอะวิ่งเข้ามือถือแบบ
อ่าฮะ ซึ่งก็ทำให้ความเป็นไปได้ของคอนเทนต์นี่มีหลากหลายหลากหลายใช่ไหมโอเคได้
พลังงานเหลือหลาย ใช่ อืม อะไรประมาณนั้น นั่นแหละก็ก็ไปพูดมาก็ดีครับน่ารัก
แล้ว
แล้วคุณ
ทุกคนเลย
เอ๊ะยังไงน่ารักนี่แปลว่าอะไรนะขอโทษครับไม่ได้ไป
แล้วคุณกล้าได้เห็นได้ได้ได้ดูพอมาซ่อมบ้างป่ะว่ามันมีโครงการอะไร
ไม่ได้ดูครับไม่ได้ดู
มีที่ผมได้มีเด็กๆเข้ามาคุยก็มีประมาณว่าเขาจะทำแบบเครือข่ายคนดีอะไรเงี้ยก็มี
อ่า
เครือข่ายคนดี
นะ
เป็นยังไงครับ
เหมือนกับแบบประมาณว่า คือเหมือนว่าใครที่ใช้ซิมอันเนี้ยแล้วลงทะเบียนเข้าสู่เข้าสู่เข้าสู่งานเนี้ยเข้าสู่โปรเจกต์เดียวกันเนี่ย
อ่า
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 หมายความว่าสามารถ ส่งอะไรอะประมาณว่าส่งข้อความหรือว่าเวลา รถเสียอะไรเงี้ย
อ่า
สามารถส่งปุ๊บแล้วก็เออช่วยหน่อยแล้วคือใครที่อยู่ในบริเวณนั้น
อ๋อช่วยหน่อย
สร้างเป็นชุมชน
ในบริเวณอ่าเป็นชุมชนแล้ว
อ๋อ
จะเรียก
คือ
ถ้ากู
ว่าชุมชนออนไลน์ก็ไม่ได้ชุมชนบนเครือข่ายมือถือ
อ่าใช่อะไรประมาณนี้
เออคล้ายๆจสร้อยกรุงเทพเปล่า
อ่าใช่ใช่
อะไรประมาณนั้น
แบตหมดครับใครมีสาย
ใช่
แล้วแล้วถึงเวลาเขาเขาสามารถแชทกันได้ด้วยนะเป็นคล้ายๆ mobile chat ผ่าน
พ่วงช่วยหน่อย อ๋อ
จี พีอาร์
อ่า
เอส อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อไม่ได้ข่าวว่าตอนนั้นที่มันมันมันมีข่าวลงลง เน็ตไม่เมื่อไม่นานมาเนี้ย
อ่า
เครื่องบินอยู่บนบนฟ้า
ครับ
ระบบสื่อสารขัดข้องไม่รู้จะเอาเครื่องลงไงโทรศัพท์โทรไปมันก็สัญญาณก็ไม่ชัดเจนติดติดขัดขัดสุดท้ายรอดมาได้เพราะว่าเขาส่ง
อ่า ครับ
เอส เอ็ม เอส วิธีการลงจอดไปให้
ใช่
<laughs> มือถือทำได้ประมาณนั้น
คือเราสามารถที่จะ
ก็น่าสนใจ
บอกการลงจอดให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยสี่สิบตัวของ เอสเอ็ม
ไม่ไม่ค่อยๆส่งไปที message
เอส เลย อ๋ออ๋ออะไรหลายอัน
ขั้นที่หนึ่ง
เอ้ยที่ผมสนใจคือว่าทำไมต้องเป็น chiangmai ด้วยทำไม ดี แท็ก ถึงเอานี้มาลงที่ chiangmai พอรู้ไหมที่ไปร่วมมาหรือมีส่วนร่วม
ผมผมไปคุยเขาบอกว่าหนึ่งเขาอยากที่จะกระจายตัวเนี้ยสู่ต่างจังหวัดด้วย แล้วก็ chiangmai เป็นจังหวัดแรกที่เขามองว่ามีศักยภาพพอที่จะทำอย่างนี้ได้
เฮ้ยไม่ใช่แค่พอผมว่าที่นี่เผลอถ้าพูดถึง mobile app นี่อาจจะล้ำหน้ากรุงเทพก็ได้นะ
คือคือโดยส่วน โดยส่วนตัวนะผมว่าพวกเทคโนโลยีพื้นฐานทางด้านอินเทอร์เน็ตโครงข่ายพื้นฐานอะไรพวกเนี้ยไม่แพ้ไม่แพ้กรุงเทพเลย
อ่า ไม่ว่าถ้าพูดถึงลักษณะซอฟต์แวร์อย่างอย่างบริษัทซอฟต์แวร์บนมือถือพวกเอออย่างเออ
อ่า
Windows Mobile ที่ดังๆอย่าง Jimmy Software เนี่ย
ครับ
อ่า
เขาอยู่ที่ chiangmai นะ
อยู่ chiangmai
เอออยู่ chiangmai
เขาว่าถือว่าเป็นอย่างหมอจิมนี่เขาถือว่าเป็นรุ่นแรกๆของเมืองไทยเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
จบหมอแล้วแกก็มาทำ ทางด้านนี้
อ่าแล้วก็นอกจาก ตรงนี้ไปมี อะไรอีกนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีเจาะว่า
เดี๋ยวมีข่าวประชาสัมพันธ์
อ่า
เนี่ยพอเรามาพูดคุยกับวิทยาลัยสื่อศิลปะเทคโนโลยีเนี่ยแล้วก็พูดถึง
อ่า อ่า
chiangmai แล้วเนี่ยแล้วเทคโนโลยีหรือว่า พวก new media design อะไรต่างๆของ chiangmai เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่นี่อ่า
อ่าใช่ไหนๆก็มาถึงถิ่นแล้ว
ไหนๆมาถึงนี้แล้วซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราสองคน
เอาพิธีกร เออเรา
จะ
เรายกจอนี้ให้
ให้กับ
ทีม chiangmai เลยแล้วกัน
ทีม chiangmai เลย
ได้
อย่าง
ก็เดี๋ยว
โอเค
นั้นเลย
ไปดูกันเลยครับ
<laughs> ไปดูเลยครับ
เราย้ายกันมาอยู่ที่ Minimal Gallery นะครับ เพราะว่าถนนคนเดินฝนตกหนักมาก ก็มี โผล่มาอีกสองคน
รับเชิญ
ครับ
รับเชิญ รับชวน คุณ
แนะนำตัว
ขลุ่ยครับสอน อ่าแอนิเมชันอยู่ที่วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีครับ มหาวิทยาลัย chiangmai
ครับผมเมธครับอยู่ที่เดียวกันแล้วก็เปิดร้านที่นี่
นะ Minimal Gallery
มินิมอล
ครับ
ก็เรามากันถึงไกลกันถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับ กับ duocore มาประเด็นที่เราจะคุยกันถึง chiangmai ในวันนี้ เรื่อง media หรือว่าเรื่องสื่อต่างๆของ
ครับ
chiangmai เนาะว่าตอนนี้มันไปยังไงกันถึงไหนอะไรยังไงละในเรื่องของ New Media ดีกว่านะครับ ตอนนี้ใน chiangmai เองเนี่ยสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยก็เปิดหลักสูตรเขาเรียกว่าเปิดหลักสูตร
อ่าฮะ
เปิดคณะตามคณะต่างๆเนี่ยเปิดหลักสูตรขึ้นมามากมายเกี่ยวกับการเรียนการสอนในเรื่อง New Media อะไรเนี่ยครับ
ครับ
อย่างมชหลักสูตรปริญญาโทก็มีของ Media Art ใช่ไหมครับของปริญญาตรีก็มีนี่เลยวิทยาลัยศิลปะสื่อมีแอนิเมชัน
media design
ครับ
แล้วก็อ่า Mass Comm มช
mass comm ด้วยป่ะ
แมสคอมก็เปิดสาขา
ก็เปิดสาขา New Media ขึ้นมา ก็เลยรู้สึกว่าเออตอนเนี้ยมันกำลังมามาแล้วคำว่า New Media มันมาแล้ว
ครับ
แล้วมันมาถึงจะเรียกว่าภูมิภาคมันก็ไม่ใช่ละ เพราะว่า ทุกวันนี้โลกมันก็โยงกันหมดแล้วนะครับอาจจะ
ครับ
chiangmai เนี่ยมาแล้ว ก็มาถามความเห็นคุณคุยหน่อยดีกว่าว่า ในคำว่า New Media เนี่ยในความคิดเห็นของคุณคุยตอนนี้ มันมันเป็นยังไงมันคืออะไร และ ในแง่มุมที่ว่าที่คุณคุยมอง chiangmai ในเรื่องของ New Media คิดว่ามันเป็นยังไง
คือผมค่อนข้างให้ความสำคัญกับมันค่อนข้างมากเลยนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าโลกมันเคลื่อนที่ไปในทิศทางนั้นนะครับจะเห็นว่า ตั้งแต่เรามีอินเทอร์เน็ตโลกมันก็ไม่เคยกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเลยแล้วก็ในอนาคตมันก็จะมีแต่อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมัลติมีเดียอินเทอร์เน็ต ในการผลิตผลงาน ซึ่งตรงเนี้ยคือนอกจากในแง่ของเทคโนโลยีแล้วเนี่ยมันยังมีในเรื่องของวัฒนธรรมเนาะ ถ้าย้อนกลับไปถึงเรื่องของสถาบันการศึกษาเนี่ย เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมมีความรู้สึกว่า ว่าการเรียนมันมัน มันไปด้วยกันทั้งทั้งสังคมอะครับไม่ได้อยู่แค่ในเฉพาะ
สถาบันไม่ได้อยู่แค่ในมหาวิทยาลัย
ครับ
คือข้างนอกเวลาเรียนเราก็สามารถที่จะเรียนรู้อะไรพวกนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว
ครับเชียง chiangmai จึงเป็นเมืองที่ดีในแง่ของการศึกษาเพราะว่า มีวัฒนธรรมที่แข็งแรง
อืมเนี่ยสำคัญประเด็นนี้ครับเพราะว่า
เนาะ เออ
โดยโดยโดยพื้นฐานเองแล้วคือเมือง chiangmai ก็มีมีมีศิลปะวัฒนธรรมซึ่งค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
อ่านะครับเอาคุณเมธคิดว่ายังไงบ้าง
มันก็ มันก็ทำให้ให้เกิด คืออ่าเหมือนคอมอินเทอร์เน็ตมันก็ใช้ได้ทุกที่ไหมแต่ว่า ใน chiangmai มันก็จะมันก็จะใช้อีกแบบหนึ่งที่ที่มันต่างจากที่อื่น
ใช้แบบไหนอะครับ
หมายถึงว่าลักษณะมันก็จะมีเอกลักษณ์ที่มัน อ่าอย่างเช่น ถ้าพูดถึงสื่อง่ายๆก่อนอย่างเช่นพวกดนตรีพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีมีลู่ทางมีอีกแบบอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวนี้มันมีพวกอินเทอร์เน็ตมี MySpace ใช่ไหมปุ๊บแต่ว่าในขั้นตอนจริงๆแล้วตอนที่ไปเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกับที่อื่นมันก็จะเป็นสไตล์ของ chiangmai เป็นเพลงก็เป็น chiangmai แต่ว่าลักษณะ การขับเคลื่อนมันเหมือนกันทุกที่แต่ว่าบริบท
ผมว่า
มันไม่เหมือนกัน
ถ้าพูดถึง chiangmai มันมันมีมันคล้ายๆว่าเราจะ สิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยเรามองว่ามันเป็น generation เราใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่ากว่ามันจะมาเป็นตรงนี้ได้เนี่ยมันผ่านการพัฒนามาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นอะไรเราละพอเรามาอยู่ในเมืองนี้นะครับอย่าง ผมก็ไม่ใช่คน chiangmai คุณขลุ่ยก็ไม่ใช่คุณแม่ก็ไม่ใช่คน chiangmai แต่พอมาอยู่ปุ๊บไอ้บริบทรอบตัวเราเรารู้สึกว่าแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งงานงาน งานดนตรีหรืองานอะไรก็ตามเนี่ยเราจะมีศิลปินคู่บ้านคู่เมืองซึ่งเขาสืบทอดการพัฒนาขึ้นตรงนี้กันมาเรื่อยๆอยู่
หมายถึงใน chiangmai อะครับ
ครับผมรู้สึกนะไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีซึ่งเราเคยมีจรัลมโนเพ็ชรใช่ไหมครับแล้วมันแม้ว่าดนตรีมันจะคนละแนวกันแต่ด้วยความที่ว่ามันมีการขับเคลื่อนของเรียกว่าอาจเป็นอาจจะเป็นภูทรเนี้ยแต่มันมีการขับเคลื่อนของมันเพราะฉะนั้นใน ธรรมชาติของมันนะมันจะทำให้เราเป็นของมันไปอย่างนั้นเองโดยอัตโนมัติ
นี่มันรวมไปถึงไอ้พวกงานดีไซน์
ใช่แม้แต่งานกราฟิกดีไซน์อย่างที่
มันจะมีกลุ่มอย่างเช่นอ่า
กลุ่มโฮ
อ่าเมื่อก่อนเริ่มแรกไม่เป็นของต่างประเทศก่อนที่มีหนังสือ e-book e-magazine อะไรเงี้ย
อ่าคือ
หลังจากนั้น chiangmai ปุ๊บอ้าวเมื่อมีเทคโนโลยีตรงนี้ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะก็เลยแบบรวมกลุ่ม chiangmai กันแต่ว่ามันก็จะออกเป็นสไตล์ chiangmai
อ่ามันก็จะมีเอกลักษณ์
คืออะไรอะครับสไตล์ chiangmai ผมไม่เข้าใจอะครับ
ก็คือ คือคือยังไงอ่ะมันเอาความ คือมันไม่ได้บอกหมายถึงว่าที่เป็นเรื่องของ ชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ chiangmai นะแต่มันออกในในแง่ของความเป็นเป็นไทยไม่ใช่ไทยไทยนะ อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็ทำให้คนใน chiangmai มันสามารถ พัฒนา พัฒนาตัวเองขึ้นได้แต่ว่ามันก็ยังยังมีให้เห็นว่าถ้าถ้ามองในแง่ความเป็นไทยมันก็ยังเป็นไทยอยู่เป็น chiangmai อยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมมองว่าไอ้ด้วยไลฟ์สไตล์แล้วสังคมของ chiangmai เนี่ยมันไม่เร่งรีบเหมือนกรุงเทพมันมันมีมันคล้ายๆว่ามันมีความเป็นสังคมมากด้วยความที่มันอาจจะแคบหรือเปล่าทั้งที่พื้นที่มันก็ไม่แคบนะแต่ด้วยคนที่มันมีอยู่เท่านี้เวลาใครทำอะไรปุ๊บมันจะรู้จักกันแล้วมันทำให้ process การทำงานอ่ะมันออกมามันจะมีธรรมชาติของมันอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบ เออมันจะเป็นแนวแนวเนี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีงานอะไรก็ตามนะของ chiangmai ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็รู้จักกันหมด process ในการทำงานก็จะเป็นอย่างนั้น
และอย่างอย่างกลุ่มกลุ่มพวกพวกดีไซน์ต่างๆพวกกราฟิกพวกอะไรเงี้ยมันก็จะมีมีลู่ทางในการแฝงไปไว้ในเว็บไซต์แล้วก็มี
แล้วอย่างนะ
community ในเว็บไซต์นะ
ครับ
แต่ว่าแล้วตอนเนี้ยมันก็ทำให้ chiangmai มัน up ขึ้นได้เยอะมากอย่างเช่นพวกกลุ่มโฮดีไซน์อ่า Creative Buffalo พวกนกฮุกดีไซน์ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น
ครับ
กระกระจายวงกว้างขึ้นเออ
คือ อ่าผมไม่เข้าใจตรงที่ว่าที่พูดมาเหตุผลนะถ้าเปลี่ยนชื่อเมืองจาก chiangmai เป็น ภูเก็ตเป็น
อ่า
มันก็ได้เหมือนกันครับคือมันมีภาพรวมแต่อะไรที่มันเป็นแบบเฉพาะเจาะจงที่เป็น
ได้
chiangmai อะครับ
ถ้าอย่างนั้นนี่หายากครับ
เหรอครับ
<laughs> เหมือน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 เราเออก็คือร้านเหมือนเราอะไรที่มันเจาะจงเป็นประเทศไทยนะ
ล้านนาเหรอ
อืม
แปลว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วใช่ป่ะคือเรากำลังพูดในสิ่งที่
ที่เห็นกันอยู่
คือไอ้คำว่า local อะไรพวกนี้มัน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 เป็นอดีตไปแล้วป่ะเราแค่เอาคำศัพท์ที่ในอดีตมาพูดกันว่าหรือว่าไง
เอ่อ ยังไงครับ
<laughs>
มันก็ไม่ไม่ไม่เชิงจะเป็นงั้นแบบ ไม่รู้สิอย่างผมมองนะ คือโอเคบางงานเราอาจจะมองว่ามันมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นล้านนามันไม่ไม่ไม่จะต้องสื่อออกมาว่าเป็นดีไซน์ต้องมีล้านนาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้มันอาจจะอยู่ในกระบวนการที่ว่าหรือว่า process การทำงานเรารู้ว่าโอเคมาจากกลุ่มงานนี้มาจากมาจากกลุ่มนี้มาจากกลุ่มนี้ มันเหมือนแม้ว่างานเขาก็อาจไม่ไม่ต้องมา present ว่ามันต้องมีการอะไรแล้วมันต้องมีอะไรมันก็
แต่ผมผมว่ามันมันฝังอยู่ลึกถึงแม้เราจะมองงานทุกแม่งทำเดินขนาดไหนนะแต่เขาเป็นคน chiangmai ทำอย่างเงี้ย
อืม
คืองานที่นั่นมันก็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 เป็น chiangmai ถึงถึงแม้จะเหมือนแอนนี่วอร์ฮอลเหมือนอะไรก็จริงแต่ถามจริงมันก็เป็น
เหรอครับ
chiangmai ถ้ามองในแง่นี้นะ
คือถ้าพูดถึงงานดีไซน์ของ contemporary อย่างเงี้ยครับหมายถึงพวกศิลปินที่พูดมาผมแยกไม่ออกระหว่างงานของของกรุงเทพกับที่
อ่า
chiangmai นะครับ
อ่า
อาจจะแยกออกในแง่ของคุณภาพ
อ่าอ่า
การพิมพ์หรืออะไรเงี้ยที่มันไม่เท่ากับทางเพราะว่าคุณภาพของโรงพิมพ์ไม่เท่าแต่ว่า สไตล์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารสนิยมมันก็มันก็เหมือนกันหมดนะครับไม่เหมือนนะครับ
อ่า เออเหมือนกัน
มันมันคงเหมือนตรงนั้นแต่กำลังมองว่าถ้าสมมติเรามองในสเกลประเทศไทยผมที่กำลังคุยกันเนี่ยก็คือรู้สึกว่าเฮ้ย chiangmai มัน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 เป็นเมืองเมืองหนึ่งมันก็แค่อาจจะถ้ามองก็คือจังหวัดจังหวัดหนึ่งใช่ไหมครับถ้าลบกรุงเทพออกไป chiangmai ก็คือจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งแต่มันดันเป็นเมืองที่มันทำไมมันถึงมีอะไร
ครับ
ทางด้านเนี้ยทางด้านงานศิลปะหรือว่าทางด้านงานมีเดียซึ่งโอเคเราอาจจะบอกว่าไม่แพ้ทางกรุงเทพอาจจะด้วยเทคโนโลยีเราก็ไม่ได้แพ้อยู่แล้วแต่หมายความว่ามันเกิดการรวมกลุ่มของ
ครับ
อาจจะเรียกว่าศิลปินเนี่ยได้ยังไงอย่างเหนียวแน่นหรือว่าแบบ มันมันมันทำไมมันไม่หยุดนิ่งเออมันทำไมรู้สึกว่ามันมันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาในเมืองเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นงานดีไซน์งานดนตรีงานอะไรก็ตาม
เป็นเพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวหรือเปล่าครับมันเลยทำให้มีโอกาสของวัฒนธรรมที่มันเข้ามาเข้ามา ปฏิสัมพันธ์กันจนเกิดเป็น
ก็มีส่วน
ไอเดียขึ้นมา
ก็มีส่วนเหมือนกัน
แต่ว่าส่วนสำคัญ
คือในแง่นี้ chiangmai กับปายก็เป็นเมืองที่มันคล้ายๆกันนะครับ
ใช่แต่ว่าผมว่าส่วนสำคัญคือเรื่องของเทคโนโลยีมากกว่า
เพราะ chiangmai เป็นเมืองก็เจริญรองจากกรุงเทพเนาะ
อ่า
ก็เลยมี ตัวนั้นขึ้นมา
อ่าคราวนี้
โอเค
อีกสื่อหนึ่งที่รู้สึกว่า เด่นมากในเมืองเชียงใหม่ก็คือฟรีก๊อปปี้
ครับ
ผมรู้สึกว่าอย่างฟรีก๊อปปี้เนี่ยภูเก็ตก็มีนะกรุงเทพก็มีแต่ผมก็อย่างบอกได้เลยอย่างฮิปอย่างเงี้ยอย่างฮิปหนังสือฮิปของพี่โหน่งสมชาย
ฮิปแมกกาซีน
อ่าฮิปแมกกาซีนของพี่โหน่งสมชายเนี่ยเนาะ
ครับ
คือด้วยความที่แกเป็นคนทำหนังสืออยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคือแกมา เออแกมาถึงเชียงใหม่แกก็มีความตั้งใจที่จะทำหนังสือของแก แล้วแกก็ทำเลือกที่จะทำเป็นฟรีก๊อปปี้อย่างเงี้ย แล้วมันมันเหมือนเป็นไม่น่าเชื่อมันก็เหมือนหนังสือเล่มเนี้ยมันเป็นเป็นเหมือนจุดรวมของของคนในแวดวงเชียงใหม่อ่ะ เอออีกอันหนึ่งนะมันเหมือนว่ามันไม่ใช่สถานที่ก็จริงแต่มันเป็นเนี่ยมันเป็นหนังสือ
อ๋อ
แดงแวง
น่าใครเปิดมาเจอปุ๊บรู้ว่าตอนนี้ มันเชียงใหม่ล้วนๆเลยคือตอนนี้ใครทำอะไรเป็นยังไงกันอยู่ที่เชียงใหม่
Hip Art Music Festival สองศูนย์ศูนย์แปด
สิ้นปีนี้
ใช่
สิ้นปีพฤศจิกา
มี
ผมชอบตรงที่ว่าสังคมมันเล็กจนเราเรารู้จักกันหมดนะครับถ้าถ้าถามผมนะเชียงใหม่คือถ้าเราทำ
ปีนี้ก็มี อ่า นั่นไง
เป็นศิลปินเป็นดีไซเนอร์รุ่นราวคราวเดียวกันถ้าเจอกันโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเราก็สามารถมั่นใจได้ว่าไอ้นี่มันต้องเป็นเพื่อนของใครสักคนหนึ่งที่เรารู้จัก
อ่า
<laughs> ใช่ใช่
นะครับ
อีกอย่างไอ้ตอนนี้คืออย่างเช่นวงดนตรีวงกราฟิกอะไรเงี้ยมันมันเริ่มมากขึ้นเพราะว่ามันมีที่ support เยอะ
อ่าอย่างที่นี่
อ่าอย่างที่ร้านอ่าร้าน
เปิดอ่า มินิมอล
อ่าก็จะมีที่ support อย่างที่ฐานอาสาก็มีเล่นดนตรีทุกวันที่เท่าไหร่ตอนนี้ขับต่างๆสังเกตจะเริ่มมีมีแบบว่าให้วงดนตรีในเชียงใหม่เข้าไปเล่นแล้ว
อ่า อ่าใช่ไหมมันมันไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดจากกลุ่มเล็กๆไงกลุ่มเล็กๆเริ่มขึ้นมาก่อนปุ๊บปรากฏว่ากลุ่มใหญ่ๆร้านใหญ่คือยังต้องหันมามอง
เออ เออเริ่มคึกคักมากขึ้น
หันมามอง เล็กๆตรงนี้
อ๋อผมรู้แล้วครับ ประเด็นที่ผมพยายามบอกว่าเชียงใหม่มันไม่มีความเป็นเอกลักษณ์เพราะว่า เพราะว่ามันมีวัตถุดิบที่ดีอยู่เยอะมากแต่ว่ามันไม่ได้โดนเอามาพัฒนาเท่าที่ควรหมายถึงว่า เราจะไปมองมองจากภายนอกมากนอก chiangmai เช่นจากต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยมากกว่า ก็เลยทำให้ ทำให้ผมยังไม่รู้สึกถึงความเป็น chiangmai อย่างก็เลยที่พยายามพูดไปน่าจะประมาณเนี้ยครับ แต่มันมีอยู่แต่ผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ผมไม่รู้สึกว่าตอนนี้มันมันได้เอามาใช้อะครับ
ผมว่าความ อืม
เนี่ยครับก็
ในแง่ของในแง่ของสไตล์ของการดีไซน์อย่างเดียวนะครับถ้าในแง่ของ
เออเออ แล้ว ในแง่นั้นยังไม่มียังไม่เห็น
ครับ
แต่แต่คือในแง่อย่างที่มองคือในแง่ของชีวิตมากกว่าชีวิตและไลฟ์สไตล์มากกว่าว่าเออเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันมัน มันมันดูแตกต่างกว่าอีกหลายๆจังหวัดนะครับ
อืม
อ่าแล้วอย่าง ไม่รู้สิอย่างเมื่อกี้ที่ฝนตกมาอย่างอะไรนะถนนคนเดิน
ครับ
ถนนคนเดินก็จริงๆเริ่มต้นมาโดยการที่เขาไงให้เอาศิลปะวัฒนธรรมอะไรมา ขายมาซื้อขายแต่มันก็กลายเป็นไม่น่าเชื่อว่าตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาคิดไว้หรือเปล่า
ฮะ
ย้อนไปเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยมันก็เริ่มมีศิลปิน
เกือบสิบปีแล้วเหรอครับ
เกือบสิบปี เกือบสิบปีแล้วประมาณสิบปีนะถนนคนเดินนะ
โอ้
อืม
ผมสักประมาณเรียนอยู่ปีสาม
จำไม่ได้ครับแต่รู้สึกว่านานแล้วเหมือนกัน
เมื่อก่อนปิดอยู่ตรงนู้นคือเขาก็ให้แบบชาวบ้านอะไรมาขายของแต่ไปประมาณเริ่มมีการเปิดหมวกเริ่มมีศิลปินหลายๆคนเอางานตัวเองออกมาแสดงมานำเสนอจนว่าไปไปไปมามันมันเหมือนแบบอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ที่
อ๋อ ครับ
chiangmai ผมรู้สึกนะใครมีความคิดอะไรเดียวแล้วมันก็จะแตกแตกแตกออกมาเป็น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 เรื่องเป็นราวของมันเองนะครับอาจจะเริ่ม
แต่ข้อเสีย
ข้อเสียคือ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ไหมแต่เกิดได้แป๊บหนึ่ง
อ่ามันก็
อ่า
เออแต่ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันอยู่อยู่ได้ไม่ค่อยนานไอ้พวกดีๆพวกที่มันส่งเสริมอะไรอย่างเงี้ย
จะมี
ครับ
อืม
แต่มันก็แบบเกิดตรงนี้ปุ๊บ <coughs> อ่ากำลังดีละเดี๋ยวมันก็ย้ายไปที่อื่น
ฮะ
เออเหมือนผีทองเหลืองเออย้ายไปตรงนี้ปุ๊บอ่าเริ่มจะดีขึ้นเอ้าไปนู่นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ค่อยมีอะไรที่มันถาวรมากเท่าไหร่
อ่า
อ๋อ
อืม มี รับคนพูดถึงเรื่องงานอาร์ตหรือว่านิวมีเดียที่ที่ chiangmai มีนิทรรศการก็บ่อยเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่เริ่มบ่อย
บ่อยขึ้นเรื่อยๆมีหลายกลุ่มมีหลายอะไรเข้ามา
ผมชอบมากเวลาอยากทำอะไรที่ chiangmai ทำได้ง่ายมาก
อืม
คือหมายถึงอ่าวันนี้มีความรู้สึกว่าถ่ายรูปสวยจังอยากจัดงานนิทรรศการถ่ายภาพก็มาคุยกันคืออันนี้มันค่อนข้างเป็นนิสัยเฉพาะของคน คนไทยคนผมไม่รู้ว่าคนไทยหรือคน chiangmai แต่ว่ามันคุยกันได้ครับแล้วก็ทำความรู้จักกันอย่างเช่นผมก็มาที่มินิมอล
อืม
ที่ร้านนี้ได้แล้วก็ คุยกันคุยกันถูกคอก็เอางานมาแสดงก็มีโอกาส
อืม
ที่จะพัฒนากันไปด้วยกัน
ก็ไอ้นี่แหละที่ที่ผมมองว่าเอ๊ะมันน่ามันน่าจะเป็น ที่วัฒนธรรมใน chiangmai หรือเปล่าที่มันสามารถคุยกันง่าย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละอันนี้
อ๋อ
มันเป็นเออมันอาจจะไม่ใช่งานไงมันถึงว่าเป็นการดีลงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือความความรู้สึกว่ามันเป็น chiangmai
น่าสนใจตรงนี้คือผมไม่รู้ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่ากันแต่หมายความว่า คือถ้าเรามีระบบที่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะได้ในแง่ของเออมีการวางแผนมีอะไรเงี้ยถนนคนเดินอาจจะเป็น
เออ เออ
นึกออกใช่ไหมอาจจะดีกว่านี้หรือแย่กว่านี้แต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้แต่ถ้าแต่พอคนหรือว่าเราจะปล่อยให้เป็นแบบไทยๆที่แบบว่ายืดหยุ่นหน่อย
เออ
อืม
แล้วก็เปิดโอกาสให้มีการ ก็ไม่รู้ว่าไหนดีแต่ผมคิดว่าเราเป็นไปในทางอย่างหลังใช่ไหมความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบ
อ่าใช่
ใช่
เป็นกันเองส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างอย่างที่ขลุ่ยพูดมาว่า chiangmai เนี่ยพอเราอยากทำอะไรแต่มันมันทำได้ง่ายอะมันเหมือนแบบ
รู้จักกันหมด
เออเรามีโอกาสได้ทำมันมีพื้นที่มันมีพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้เราได้ทำอะไรได้ง่ายกว่าหรือเปล่าใช่ไหมครับ
เฮ้ยพูดพูดอย่างนี้เหมือนมีความหวังไงไม่รู้ครับคือผมไม่ไม่ได้
<laughs>
ไม่เคยพยายามทำความเข้าใจมันมาก่อนเนี่ยหมายถึงว่าคือถ้ามันรวมกันเป็นกลุ่มเป็นสังคมแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยมัน
เออ ใช่ใช่
มันน่าจะ
หมายถึงมันให้การลงที่สเกลใหญ่กว่านี้
คือผมมีความเชื่อว่าคุณค่าของงานเราพูดถึงงานดีไซน์กันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่างานที่
มันอยู่ที่คนคนดูมากกว่าคนทำไง
อืม
นึกออกครับเหมือนงานศิลปะคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยคนดูเขาพร้อมที่จะรับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นศิลปินก็มีโอกาสเกิดขึ้นมาได้เพราะว่า
ใช่ใช่
ในแง่เดียวกันเพราะฉะนั้น ถ้าสรุปตามที่คุยคุยกันวันนี้ผมว่ามันเป็นทิศทางที่ดีนะ
อืม
ทิศทางที่ดี
แม้แต่ดีไซน์แม้แต่ดนตรี
อ่าอย่างกลุ่ม
ดนตรีอ่ะดีไซน์ก็มีที่เยอะขึ้นกล้าแสดงออกกันมากขึ้นดนตรีก็มีที่เล่นมากขึ้นกล้าแสดงกันมากขึ้นอ่า
อ๋อเมื่อคืนเลยปาร์ตี้
อ่า เป็นไงเป็นไงบ้างทะลุหูขวา
<laughs> ใช่ ทะลุหูขวาของ
อันนี้ก็คือเป็นของพี่โจ
ครับ
พี่โจ้
วชิราซึ่งเขาก็เป็นมาจากโดยตัวของส่วนตัวของพี่เองเขาเขาก็มาจาก
ครับ กรุงเทพแล้วก็มาหลงรัก
กรุงเทพ
chiangmai ก็
อืม
ถ้าให้เขามาอธิบายน่าจะได้ไอเดียด้วยนะครับแต่ว่าคร่าวๆคือเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากจัดปาร์ตี้ขึ้นมาเท่าที่ผมฟังมางูปลาปลานะครับแล้วก็จัดไปจัดมาครั้งนี้ครั้งที่สิบแปดแล้วแยกย้ายไปตามร้านใน chiangmai แล้วก็มีกลุ่ม ที่เขาอยากจะผลักดัน
แนวอะไรนะ
สังคมคนเสพงานศิลปะอะไรประมาณนี้เปิดเพลงนะครับเมื่อวานก็ไปดิ้นกันฮะ
เออเปิด เพลงที่หาฟังกันยากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อืม
ไม่ไม่เหมือนเคยยินที่แกพูดบอกว่าแกมาครั้งแรกแล้วไปหาไป เที่ยวทุกที่เลย แล้วไม่มีเพลงที่ตัวเองอยากฟัง
ครับซึ่งอันเนี้ยครับคือส่วนอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวอีกแล้วนะครับผมมีความรู้สึกว่าบรรยากาศของปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ยมันมีความเป็นวิชาการมากกว่า สถาบันการศึกษาในบางครั้งเสียอีกที่ที่มี เรื่องของความเป็นทางการมากจนเกินไปทำให้มันเกิดกำแพงระหว่างการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับว่ามันต้องมีระบบระเบียบอะไรของมันไปประมาณนั้นในความคิดส่วนตัวนะครับ เออซึ่งมันก็น่าแปลกใจว่า สถาบันการศึกษามันควรจะเป็นที่ที่วิชาการนี่หรอใช่ไหมครับ
อืม
เออแต่กลับกลายเป็นว่ามันต้องมาอยู่กับคนที่ทำงานอย่างที่แกลเลอรี่ที่นี่เหมือนกันหรือว่าคนที่ทำเล็กๆอยู่ที่ chiangmai แต่ก็เป็นโชคดีที่มันมีอยู่ จริงยังมันยังมีทางออกให้
ใช่
ให้การศึกษาอยู่
อืม
ถ้าถามผมนะครับ
ก็เลยรู้สึกว่าประเด็นที่เรามานั่งคุยๆเล่าๆให้ฟังกันในวันนี้ ก็รู้สึกว่า chiangmai ก็เป็นเมือง ก็ยังเป็นเมืองที่น่าเที่ยวอยู่
รัก chiangmai ครับส่วนตัว ฮะคง
น่าเที่ยว Culture ก็แข็งแรง ในด้านของความสัมพันธ์ที่เราคุยกันเมื่อกี้
อ่า
คุยกันง่าย จะทำอะไรก็ทำเลย
ครับ
เออไม่ซีเรียสเพราะว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องของที่มันต้องอะไรอย่างขนาดนั้นไง
ครับ
เอาเอาเอาฮาเอาม่วนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมมัน
เออนะ
อ่าม่วนม่วน
ประมาณนั้น
มี
เออเนี่ยผมว่านี่คือเสน่ห์ไง
แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์จริงๆที่เราชวนคนกรุงเทพมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะอยากมา
เออ
chiangmai มาก
แล้วเราคุยกันเสร็จมันก็สามารถทำอะไรได้ง่ายเพราะว่าคน support ก็จะมีที่แบบว่าเอ้ยเอามาเอาไปกันไปอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะไม่หวังผลประโยชน์อะไรก็ว่าไป
อืม
ครับ
อ่า
ผม อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากว่าทำไม chiangmai ศิลปินเยอะครับ เดี๋ยวไปหาคำตอบต่อไปน่าจะเป็นคำถามที่ผมอยากรู้เหมือนกัน
อืม
ทำไมเยอะมันยังไม่แน่นอน ครับ
อ่ะโอเคเราก็คุยกันมาพอสมควรสำหรับวันนี้
พอได้ไหม
พิเศษพิเศษหน่อย duocore in chiangmai นะครับ
ครับ
เราสามคนก็ ขอบคุณสถานที่
ดูแต่งตัวอะครับ มันมันไม่ต้องพูดแล้วนะคือมัน chiangmai อะครับคือมันไม่มีวิธีรีตองไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับหวังว่าคงเข้าใจกันได้นะครับก็
เอากันง่ายๆ
อ่าโอเคก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติ
แล้วก็อ้าวสวัสดีเลย
<laughs> มินิมอล
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ร้านแกลเลอรี่ มินิมอล
ก็กิน
จริงๆเดี๋ยว insert insert ภาพไม่ได้เลยนะเนี่ยเพราะว่า
กำลังกายใจ หากความคิดถึงสิ่งที่อยู่ก่อนจะทิ้งไปจากวันนี้จะไม่เสียใจ